เนี่ยน้องไบรท์ ไปนำเสนอเรื่องที่ขออนุญาตใช้คำว่าถ้ามันเป็นจริง ทำไม ชีวิตมันช่างบัดซบขนาดนี้ สมัยเด็กๆมันมีหนังเรื่องหนึ่งเรื่องชีวิตบัดซบ เรื่องนี้อ่านแล้วมันจินตนาการว่าถ้ามันจริง เป็นกรณีที่นักข่าวบุรีรัมย์ได้รับการร้องเรียนจากชาวบ้านที่ตำบลสนามชัยอำเภอสตึกบุรีรัมย์นะฮะ
ค่ะ
มีครอบครัวคนพิการ คนในบ้านเนี่ยเป็นออทิสติกซะ4 คน ขออนุญาตผมไม่อยากจะเรียกคนพิการข่าวออกมาอย่างนั้น ถูกสังคมรังแก จนไม่มี <coughs> ขออภัยฮะจนไม่มีที่ยืนในสังคม โดยเฉพาะ มีคนก่อเหตุ เวียนมาข่มขืนคนที่เป็นออทิสติกออกมาในบ้านแต่ในบ้าน
ค่ะ
มันน่าตระหนกตกใจ บ้านหลังนี้เนี่ยเพิงสังกะสีอยู่ท้ายหมู่บ้าน ในครอบครัวมีสมาชิกอยู่5 คน
มีพ่อที่อายุ 54 ซึ่งป่วยเป็นออทิสติก แม่อายุ 51 ซึ่งคนนี้เป็นคนเดียวที่ปกตินะคะ เพราะว่าที่เหลือเนี่ยลูกสาวคนโตอายุ 26 ลูกสาวคนกลางอายุ
ครับ
และกับผู้ชายนั่นน่ะที่บวช
25 และลูกสาวคนเล็กอายุ
แม่ก็เลยออกไปตามหาก็ตะคอกใส่
18 เป็นออทิสติกทั้งหมดเลยค่ะ
โอ้โหก็แปลว่าลูกสาว 3 คนออทิส
มันก็วิ่งออกมาจากท่อนั่น
ค่ะ
ติก
พอเล่นกันน่ะ
พ่อก็ออทิสติก
เว้นแม่คนเดียวที่ปกติ
แม่อายุ51ปีเล่าว่ายังไง
คุณแม่เนี่ยบอกว่าเป็นคนเดียวที่ต้องทำงานรับจ้างหาเงินมาจุนเจือครอบครัวค่ะบอกความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ย14
เป็นคนเดียวที่รับจ้างหาเงิน
เมษายนปี 62 ค่ะพาลูกสาวคนโตไปช่วยงานบวชในหมู่บ้านซึ่งเป็นญาติห่างๆกันชาวบ้านมาบอกว่านาค
2 ปีก่อน นาคหมายถึงกำลังจะบวชพระอย่างนั้นเหรอ
พาลูกสาว ค่ะพาลูกสาวของคุณแม่เนี่ยไปที่ตรงมันเหมือนเป็นจุดท่อระบายน้ำข้างทางอะค่ะก็เลยไปตามหาปรากฏว่าน้องถูกล่วงละเมิดตรงนั้นแหละ
คือคนจะบวชอยู่เป็นนาค
ค่ะ
ข่มขืนหรือพยายามจะล่วงละเมิด
ใช่ คุณแม่บอกอย่างนั้นนะคะ
แล้วยังไงต่อ
พยายามจะพาลูกสาวไปตรวจร่างกายเพื่อที่จะได้เป็นหลักฐานยืนยันปรากฏว่าหมอแจ้งว่าต้องเสียค่าตรวจ 4,000
และกับผู้ชายนั่นน่ะที่บวช แม่ก็เลยออกไปตามหาก็ตะคอกใส่
เพราะอะไรอ่ะ
คือมันไม่มีใบส่งตัวตรวจมาจากตำรวจดังนั้นถ้าคุณแม่จะตรวจเนี่ยต้องจ่ายเงินเอง
มันก็วิ่งออกมาจากท่อนั่นน่ะพอเล่นกันน่ะ เขาก็เพิ่งโดนเรื่องให้ขึ้นศาลเมื่อวานไปประนีประนอมกัน
แม่ไม่มีค่าตรวจค่ะมีเงินติดตัวแค่100 เดียวที่สุดตัดสินใจเอาลูกกลับมาบ้าน
ทางนู้นเขาไม่ยอม
แล้วก็ในเวลาต่อมาไปเจรจากับครอบครัวของคนก่อเหตุก็คือครอบครัวของนาค
ในงานบวชเลย
ในงานบวชเลยฝ่ายชายยอมชดใช้ให้ 7,000 แล้วก็ทำสัญญาเอาไว้ว่าเดี๋ยวสึกจากพระออกมาก่อนนะตอนนี้เป็นนาคเดี๋ยวจะบวชพระสึกออกมาจะรับผิดชอบแต่งงานให้ปรากฏสึกออกมา3 เดือนกว่าฝ่ายชายไม่สนใจคดีความก็คือหมดอายุความไปแล้ว
ไม่น่าจะหมดฮะคุณแม่ถ้ามันเป็นเรื่องจริงนะ
ค่ะอันนี้ลูกสาวคนโต
ต่อมา
ต่อมาเป็นลูกสาวคนกลางค่ะ
อันนี้อีก1 ปีถัดมา
4 กรกฎาคมปีที่แล้วปี 73 ลูกสาวคนกลางอายุ 25 ไปเยี่ยมญาติต่างหมู่บ้าน
แล้วกับผู้ชายนั่นน่ะที่บวช
ปรากฏ ถูกคุณตาคนหนึ่งซึ่งอายุ
แม่ก็เลยออกไปตามหาก็ตะคอกใส่
73 อยู่ต่างหมู่บ้านกัน ลวงลูกสาวของคุณแม่ไปข่มขืนที่ป่าอ้อยกลางทาง
มันก็วิ่งออกมาจากท่อนั่นน่ะเขาเล่นกันน่ะ เขาก็เพิ่งเดินเล่นก็เพิ่งกลับเมื่อวานไปเดิน
นี่เป็นออทิสติกเหมือนกันนะ
ค่ะจ่ายเงินให้ 100 ทีนี้ลูกสาวมาเล่าให้แม่ฟังแม่พาไปแจ้งความที่โรงพักสตึกตำรวจพาไปตรวจร่างกายแจ้งความดำเนินคดีต่อมาตำรวจส่งฟ้องศาลนัดไต่สวนคดีวันที่2มิถุนาที่ผ่านมานี่เองเนี่ย2วันที่แล้วเนี่ยค่ะศาลบอกให้ไปเจรจากัน
นี่ก็นอนกันแต่ทางนู้นเขาไม่ยอม
อันนี้ยังไม่ชัดเจนนะฮะอันนี้คุณแม่เล่าว่าอย่างนี้
ค่ะคุณตา
ปกติถ้าเป็นคดีลักษณะอย่างนี้เนี่ยมันจะยอมความกันยากลำบากนะฮะ
ค่ะแต่คุณตาเนี่ยซึ่งอายุ73ที่ถูกกล่าวหาว่าทำเนี่ยบอกเดี๋ยวจะชดใช้ค่าเสียหายให้
ในการตกลงกัน
ตอนตกลงกันตอนนั้นแต่ที่สุดก็ปฏิเสธแล้วก็หนีไปหนีมาอยู่กรุงเทพ
ฟังเสียงดูฮะ
เขาก็อยู่คนเดียวแล้วลูกชายเขาก็บวชเขาก็มาชวนมันไปอ่ะ ชวนไปนู่นไปกลางทุ่งนู่น เนื้อคนแม่ครัวเขาเลยบอกว่ายาย ลูกสาวยายไปนู่นแล้วกับผู้ชายนั่นน่ะที่บวช แม่ก็เลยออกไปตามหาก็ตะคอกใส่ มันก็วิ่งออกมาจากท่อนั่นนาคอยู่
อยู่ในชุดนาค
อยู่ในชุดนาคแม่พาน้องไปตรวจภายในแล้วไปกับเขาคนนี้แหละอบตนี่แหละเขาพาไป คุณหมอบอกว่าเขาเอาค่าตรวจภายในอ่ะ 4,000 แล้วเราไม่มีตังค์ไม่ได้ตรวจเลยไม่มีเงินก็เลยกลับมาบ้านก็มาคุยกันเขาตกลงกันอ่ะ ก็ ให้ทำขวัญให้เรา 7,000 ใช่ไหมก็บอกว่า ลูกก็สึกออกมาเขาจะมาแต่งให้นี่เขาก็ไม่มาเลยผู้ใหญ่กำนันก็ช่วยอะไรเราไม่ได้ก็ว่าเรารับสินบนเสียใจมากเลยแม่อยากจะฆ่ามันด้วยซ้ำไปอ่ะ
อบต.ในพื้นที่เนี่ยนักข่าวไปถามคุณสมทรงแสนดีซึ่งเป็นอบต.ในหมู่บ้านเนี่ยน้องไบร์ท
อบต.บอกว่าครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่น่าสงสารมากนะคะเพราะว่าคุณแม่คนเดียวที่ปกติเป็นผู้หญิงคนเดียวที่ต้องหาเงินเลี้ยงทั้งบ้านที่เหลือคือป่วยหมดเลยมีรายได้ก็คือจากเบี้ยคนพิการของลูก3คนรวมแล้วรายได้ก็คือเดือนละ 2,400 บาท ส่วนสามีไม่มีบัตรคนพิการค่ะ
อ้าว แหมมันหดหู่นะฮะ
ค่ะ
อย่างที่ผมบอกครับว่าบัตรซบเนี่ยมันไม่ได้ใช้กันได้ง่ายๆแต่กรณีนี้ มันถ้ามันจริงเนี่ยมันใช่จริงๆ
ค่ะ